อัปเดต aespa วันนี้ ข่าวลือเดตของวินเทอร์และจงกุกยกระดับไปอีกขั้น หลังจากที่ HYBE ตอบว่ากำลังตรวจสอบอยู่เกี่ยวกับสถานะความสัมพันธ์ของทั้งสองคน รายงานนี้มาจากสำนักข่าว My Daily หลังจากที่พวกเขาติดต่อ HYBE เพื่อสอบถามเรื่องข่าวลือดังกล่าว การตอบของ HYBE ดึงดูดความสนใจทันที เพราะปกติค่ายจะปฏิเสธอย่างรวดเร็ว และในอดีตความสัมพันธ์คู่ดังหลายคู่ เช่นจีเฮลแห่ง Twice กับแข่งแดเนียล รวมถึงไคแห่ง EXO กับเจนนี่แห่ง Blackpink ถูกเปิดเผยหลังจากค่ายใช้คำตอบที่เหมือนกันแบบคำต่อคำ กระแสคาดเดายิ่งแรงขึ้น หลังโพสต์นิรนามแชร์ภาพรอยสักสุนัข สาม ตัวที่เหมือนกัน บนแขนของทั้งสองไอดอลบริเวณตำแหน่งเดียวกันทำให้นักข่าวติดต่อไปยัง HYBE และ เอส เอ็ม วินเทอร์เผยรอยสักนี้ครั้งแรกในคอนเสิร์ตเมื่อต้นปีนี้ และบอกระหว่าง fan call ว่ามันไม่ได้มีความหมายพิเศษอะไร เธอแค่คิดว่ามันน่ารักดี ส่วนของจงกุถูกเห็นตอนที่เขาปลดประจำการทหาร HYBE และ เอส เอ็ม ยังไม่ได้ออกแถลงการณ์ใดๆ แต่ด้วยธรรมเนียมช่วงปีใหม่ของสำนักข่าวเกาหลี Dispatch ที่มักปล่อยข่าวเดตใหญ่ประจำปี หลายคนจึงสงสัยว่านี่อาจเป็นการพยายามในการออกตัวล่วงหน้า ก่อนที่จะมีภาพจากปาปารัสซี่หลุดออกมา ติดตามเพื่อรับอัปเดต aespa เพิ่มเติม